ไปเลย น้องม่อน กัดกัด ค่ะ เอาก้า ก้าเซเว่น นี่สวัสดีครับยังกุ สวัสดีครับครับ พักนี้ไม่ค่อยมีแล้วดีหน่อย เอ้า โนโน มา เร็ว เร็วเร็วเร็ว กลับแล้ว ฮะเอาละ อันนี้เขาหมอยังไม่ฟันธงว่าเป็นลูกภูมิแพ้หมอบอกว่าไม่ได้เป็นถ้าเป็นนี่หายที่ว่าไม่ได้เป็นภูมิแพ้หมอบอก โน หยุดหยุด stop บางทีตัดหน้ารถเลย เออ โนเลยรอก้ามาแล้วก้ามาแล้ว เจ้าดื้อจัง เชิญเพื่อนนั่งแล้ว เอาเพื่อนไปเข้ากามาเลยเนี่ย ฮะ ไปเซเว่นมาเหรอ เพื่อนทำงานเซเว่นเลยเนี่ย
มันออกกะมาเนี่ย
เนี่ยออกกะเซเว่นดูดิใส่เสื้อเซเว่น
เซเว่น
ดู
พรุ่งนี้โอกาไม่ได้มาแล้วนะลูก
พรุ่งนี้ทำไมแม่รีบไป cancel เร็วจัง
เดี๋ยวคุณครูว่า
ลูกไปเมื่อเช้านี่แหละ
มันหยุดมันมาชดเชยไงเพราะว่าตอนนั้นมันหยุดบ่อยก็เลยมาชดเชยไปเลย
จริงหนูก็อยากให้มาแหละพ่อมันไม่อยากให้มา
เหรอ ม่อนหยุดเยอะไงตอนนั้นอะ
และ ที่ซอยอ่ะน้ำขึ้นน้ำเค็ม
เหรอโอ้ เดี๋ยว
ก็เลย
ไหวไหมนั่นน่ะ
เขาไปอุ้มไปอ่ะ
ตัวอะไรครับ เหลือ
น้องม่อนน้องม่อนดีใจดีใจเล่นเล่นเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ออก้าก็หยุดแล้ว ออก้าหยุดก็ไม่มีเพื่อนแล้วพรุ่งนี้
เอ้ยไม่เอา
น้องม่อนน้องม่อนครับจับออกจับออก
เอ้ยอย่าทับกัน
จับออกจับออกไม่เอาไม่เอา
โน
ไปแล้ว
stop เลย
เดี๋ยวรถยายดักรถไว้เนี่ยรถครับ
มา
เขาวิ่งเร็ว
ออกก้ามาไปบ้านเรา
มา
ออกก้าไป
ไปสนามไหมสนามเด็กเล่นรถสนาม
มาเนี่ย
บอล สนามบอลมานี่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 สนามบอลอยู่นี่ มานี่มานี่ โอ้ยตายแล้ว นี่รถจะเข้าไหมสนามเข้าไหม เข้าป่ะ พรุ่งนี้ก็ไม่มีเพื่อนแล้ว
น้ำขึ้น รู้ว่า
เปาโลก็ไม่มา
ผิดการสนิมอยู่แล้ว
เลย
โอ้ได้ลุยน้ำทุกวัน
ฮะ ให้แม่เข้ามาให้แม่เข้ามา มาเล่นกัน
เครื่องไม่มีแล้ว ตอนนั้นวิ่งไปทางนู้น
พอแล้วไม่ต้องดึงยายมาแล้ว พระรามสอง
พระรามสองอะ
วิ่งพระรามสองบ่อยนี่เป็นนี่เลย
เดี๋ยวลูกไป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 ไม่ยืนรอตรงนี้
เลขคตีหายหมดเลยเฮ้ยหยุด stop มา let's go เร็ว let's go เร็ว เร็ว อ้าวไปแล้วกลับบ้านดีกว่า มาแล้ว ดูดิเสื้อเซเว่นนี้ไปซื้อที่ไหน ไม่เอาแล้วญี่ปุ่นไม่รู้จะได้ใส่ไหม
ไม่ตากแดดลูกไม่ตากแดด
ดีนะเราซื้อชุดนักเรียนแค่ชุดเดียว เปาโลเขาบอกซื้อตั้ง3 ชุดแต่ไม่ก็ได้ส่งชุดนักเรียนเลยนะ
ปีหน้าใส่ขึ้นมา
เก็บไว้ใส่ปีหน้าแต่ว่าไม่ต้อง ใส่เหมือนกันละมั้ง
ซื้อเสื้อ
เดียวแล้วก็มีคนนึง ขอให้มาเกงสามตัว กางเกงสารศาสตร์นี่แหละสารศาสตร์
เข้าเซเว่นไปเขาถามว่าได้ไปโรงเรียนไหมเพราะว่าใส่แต่ชุดสวยงาม
เยอะนะครับงู มีหมาไหมเนี่ยที่หมามีไหมเนี่ย มันยังอนุบาลเล็กอยู่ไงมันก็ตัวใหญ่ แล้วพรุ่งนี้ไม่ได้สนุกแล้วเพื่อนไม่มาแล้วนะพรุ่งนี้ หมด
ใจหาย ก็กลัวลูกป่วยนี่แหละ คนนั้นก็ลาไอหนักจะเปาโลลา2
เทอม
วันแล้วเหรอ
ไปเที่ยวด้วยกันไหมไปเที่ยวทะเลไหม
เปาโลลา2 วันแล้วนี่
ออก้าไปเที่ยวทะเล
ไม่เหลือไปแล้วพ่อนี่ชอบพาลูกไปนู่นไป